ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีฮักแพง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดปวก หาเห็ดเผิ้งพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย หามื้อที่สองพี่น้อง ต่อหน้าจะเห็นอยู่สองดอก เลี้ยวๆ เห็นอยู่บ่ งามกะดอก แม่น พี่น้องเบิ่งดู เอาแล้วจะให้เบิ่ง ให้เบิ่งก่อน เปิดให้เบิ่งก่อน เปิดตัวนั้นมาเบิ่งดู มันสามดอกพุ่นจ้ะ
เอาสองนี่
เห็ดเผิ้งขาวเนาะ
เห็ดเผิ้งขาว
เห็ดเผิ้งขาว บ่ มากับสาวการ์ตูนคือเก่าพี่น้อง ตอนเช้านะเพิ่นไปคนเดียว แต่ตอนแลงเข้ามา
พี่ดอกนี่
เป็นคู่พี่น้อง ป๊อโต เขาคือบ่เอา อ๋อโต
เจ้าบ่จักเขี่ยนี่
บ่ เขาบ่ได้เข้ามา
แม่นบ่
โดย
สบายดีพี่น้อง
หาเห็ดคือเก่า
หาเห็ด
เขาได้เห็ด นาน พออีกแล้ว เขาจะได้เห็ดปวก เขาเอาเห็ดเผิ้งกับพ่อพี่น้อง
บ่พอยังไงเขาบ่ได้เนาะ
แซ่บคือกันแหละพี่น้อง เห็ดเผิ้งกับเห็ดปวกนะ บางคนว่าเห็ดเผิ้งแซ่บกว่า บางคนเห็ดปวกแซ่บกว่า แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ
มัก แซ่บทุกสอง
โอ้ เจ้าบ่เห็นเนาะพี่น้อง
ใช่
นี่ นี่
โอ้
เจ้าคือบ่
ก็บ่เห็น
ไปเรียกมาก็ยังเห็นแต่เฮิงเลย
ก็บ่เห็น
โอ้ย สาวการ์ตูน
มันนะพี่น้องเนาะ
ขนาดเป็นงูเห่าก็สิตอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพดแล้วเจ้านี่ พอเลยพี่น้อง พอแล้ว งามอีหลีดอกนี่พี่น้องเอ้ย ป๊อโต พี่น้องเบิ่งคัก ดอกมันคือใหญ่อีหลีหรอ คืออยู่ เขาเจ้าคือยังบ่เอาเด้ นี่พี่น้องนี่
มันซ้อนเด้
ไปแล้วมันปิดเครื่องเลย กล้องปิดเครื่องไหม ปิดไหม มันจะเปิด มันปิดไหม พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกอันนี้งามเลยพี่น้อง เห็ดดอกนี่เพิ่งงามแท้เนาะ ป๊าด เห็ดนกเขียนมาจาก นี่คือเห็ดนกเขียนอยู่ คืองามแท้เผิ้งดอกนี่ แกงเป็นตะวันจ่วยๆ เลย
เขี่ยเลยเป็นแต่อยากมืออ่ะ
เขาเขี่ยกระดอก เอา ก็ได้ฮอด พ้อเลยพี่น้อง เหลือเขาเจ้าเอาพี่น้องเอ้ย เหลือเขาเจ้าเอาเห็ด สามดอกพี่น้อง ดอกกระเหียนเลย สี่ดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง สี่ดอก สี่ดอก มาเด้อสาวการ์ตูน พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกนี่มันคืองามพี่น้องนี่สังเกต คักอีหลีดอกนี่ มันกำลังออกพี่น้อง เขาบ่เห็น ดอกนี้น้อยหนึ่ง พอดีแกก็เป็นตะวันจั่วๆ อยู่ได้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็มันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ปิด เดี๋ยวก็เปิดเอง ล้วน สงสัยล้วนแห้งแล้ว ใกล้สิเจ๊งแล้วพี่น้อง โทรศัพท์ถ่ายคลิปก็ใกล้สิเจ๊งแล้ว เห็ด ประมาณ 10 ดอกเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
10 ดอกก็เอาได้ของเฮา
มาก็มานำพี่น้องเอ้ย เสียงคนฮ้องกันพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต ส่ำคนไปบุญพี่น้อง แซวๆ เสียงคนนะ ส่ำว่าหยังรถพี่น้อง เข่งข้างเข่งข้างอยู่ หาเห็ดคือกันพี่น้อง สังเกตเขาเจ้าเคลียร์พี่น้องเอ้ย จนบ่มีหม่องเคลียร์เลย เฮาก็หาซอยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็อยากตกพี่น้อง ฟ้าดังอยู่หึ่นๆ อยู่ ฝนตกดีปีนี้นะ เห็ดจั่งออกไว แม่น ปกติเดือนฉันมีเห็ดดอกพี่น้อง ปีนี้ออกแล้ว กินหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย ยังไง คือบ่เห็นเลย ยังไงเจ้านะ อ๋อ แต่ก็เห็นเจ้าคือมาเอาหม่องนี่นะ นี่ เจ้าเคลียร์เมื่อกี้นี่ แม่น เจ้าเคลียร์ สาวการ์ตูนเคลียร์ คือว่าดอกนี่พี่น้อง มันเคลียร์มาทิ่ม ข้อยก็งงอยู่ นี่พี่น้อง
ได้ดอกนี้พี่น้อง
ดอกเหลือง
ดอกเหลืองๆ นี่พี่น้องนี่ ดอก สองดอก โอ้ย สองดอกข้างหลัง
จังในไซส์ สาวการ์ตูนมาสองดอก สามดอก ในไซส์ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สามดอก
ดอกเถามัน
เถาก็เอาพี่น้อง นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นบ่คักปานใด
นี่พี่น้อง นี่ดอกน้อยหนึ่งนั่น นี่ดอกหนึ่งสิ
สิใส่ ใส่ โอ้ หลายดอกพี่น้อง สี่ห้าดอก ไปเบิ่งข้างนะพี่น้อง ตาลายตาเลยพี่น้องวะ หมุนกล้องอยู่นี่
หาเห็ดค่ะ ตรงนี้จะตามหา
ฝนตก ฝนตก เก็บ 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 เก็บ
มันนั่นมันกำลังออกอยู่เนี่ยมัน นี่ นี่พี่น้อง ดอกโตๆ ดอกใหญ่ๆ เอาไปเลย
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กล้องก็ปิดเปิดอีกแล้ว
หาซา
เห็นแล้วก็ นี่พี่น้อง
นี่เดียวกันต้องเอาเลย
ตีนยาวๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ตีนพี่น้องเอ้ย เห็ดกะ
มันแล้วมันแซ่บ
แซ่บบ่เนี่ย ตีนยาวๆ หาอึดหาอยากพี่น้อง เห็ดกะ มันหกโพด มันหมู่เลยได้คายประตูเลย แกงยังบ่พอแกงพี่น้อง
เอาไปลูกกระตาเนี่ย เขาจะไปเคลียร์เบิ่งนะ เก็บละ เคลียร์เบิ่งอีก
มันก็ได้ใช่เลยนะพี่น้องนี่
นี่พี่น้อง ดอกนี่ นี่
อ๋อ เห็ด
นี่พี่น้อง
มันอยู่ไกล มันอยู่ไกลกันเลยครับ บ่ได้
อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย มันเข้ามาบ่ได้ มันหก หก หก มันเข้ามาข่อยก็ยาก หกกระดอกกระเดี้ย เสียงเขาเฮ็ดมุ่น
พออีกพี่น้องเอ้ย
มันมีแต่บ่ แบบมันอยู่ มันบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง
เห็นอยู่ บ่คักปานใด โอ้ย มีแต่ตีนมัน
มีแต่ตีนนะเห็ดอันนี้เนาะ
ดอกบ่เห็น
ดอกบ่มีพี่น้อง
ปานายหาเห็ดดอก หาเห็ดตีนเนาะพี่น้องเนาะ
เขาบ่เบิ่งป่าตัวนี้
มันหก ปานหก ไผก็บ่เข้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้พ้อซะ หมู่หนึ่ง ประมาณ 10 ดอกพี่น้อง
ก็มันก็ต้องมันก็น้อย ก็บ่เอาบ่ตีนมันเนาะ เขาเหยียบตีนมัน
เขาจะบ่เอาตีนมันเนาะ
เฮ็ดให้บ่ได้ตีน ดอกมันจะป๊อปแป๊บๆอยู่
เห็ดมันบ่มีติดอกหรอกพี่น้องเอ้ย มันเป็นตีนหลายกว่าดอก มันจะคล้ายก็คือเห็ดปวกเลยเนาะ เห็ดปวกก็บ่มีดอก บ่มีดอกแล้วมีแต่ตีนคือกัน เคลียร์เลยพี่น้อง หาเห็ดมันเคลียร์หา
เคลียร์ก็บ่เห็น บ่มีหลาย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย ปวกพี่น้อง อ้า พี่น้อง คนสิมาก่อน ออกแคมทางพี่น้อง เอา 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 พอมือที่สามสิมาพี่น้อง มันเป็นทางพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ เก็บไว้กันเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรก ครั้งแรกมาได้ แต่ว่า
โทรศัพท์มันก็เด้งออกเด้งเข้าอยู่
โทรศัพท์นี่เด้งไปเด้งมาอยู่พี่น้อง โอ้ย ไม่ใช่สิบ่ได้ช็อตเด็ดเบิ่งคักแล้ว มันถ่ายที่ว่ามันเด้งออกมันได้อยู่
เจ้าก็เบิ่งติ มันแล่นอยู่บ่
มันแล่นอยู่
โอ้ย
หายกันพี่น้องเอ้ย
มันบ่แล่นก็คนแล่นเองติ
ยังโทรศัพท์มันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ช่วยบอกไฟเด้อพี่น้องเด้อ
บอกมันมุ่นเด้อ
เป็นหยังเวลามันเด้งเข้าเด้งออก เวลาถ่ายนะ มันเด้งออกเด้งเข้า จังเป็นหยังล้วนบ่ ใกล้สิตายจังเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนี้ก่อนนี่ ลายนี่ หมู่หนึ่งเนี่ย นี่เห็นเต็มแค่ใบไม้นะ ก้าวมีอยู่เนี่ย มันเงามืดเนาะ มันออกในเงามืด แม่นอีหลีทางหน้า จุ่มได้อีหลี ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ อ๋อ ดอกใหญ่อีหลี
ถ่ายมาทางนี้
อ๋อ เอาลูก เอาลูก
ถ่ายมา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปพามาพี่น้อง ไปนี่มาน คนมานนี่นะ หาเห็น ให้ปวกมานพี่น้องเอ้ย
ปวกมานนะ คนอื่นมาเห็นแต่สิมานกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกันจังหน่อย เห็นดอกบานมาข่อยนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเห็นดอกบานสองดอกเพิ่นย่างหนีพี่น้อง สาวการ์ตูนเห็นบัดนี้ แสดงว่าสาวการ์ตูนเป็นคนเห็นนะพี่น้องเนาะ
บ่แล้ว
โอ้ย
ไปกันเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเห็นอยู่ตัวนี้เฮ้ย
โอ้ นั่นแล้วก็เห็นแล้ว
เออ
เนี่ยมันโอ
ดีใจ้
ย ปิดเครื่องนี่แหละ หาเด้อ ไปคลิปไว้ได้มันบ่ได้เต็มคลิปก็ได้ เขาบ่เห็นดอกเขาบ่มีมาดอกนอกจากประมาณพอดี
โอ้คนหากัน
ยังโทรศัพท์มันเป็น
มาแล้วพี่น้อง
รถเข้ามาพี่น้อง
รถจักรมา
ไปไปไปสักตุ้น โทรศัพท์ข่อยบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ยซ้ำกับตัวนี้
มีแต่เด้งเข้าเด้งออกพี่น้องเอ้ย
จังเป็นหยังมันว่าโลนมันปิดเครื่องใหม่เนาะชิปเถื่อแล้วมื้อนี้นะถ่ายพี่น้อง มันเซฟเจ๊งจักว่า
เจ๊งแล้ว
ดอกใหญ่อีหลีป้าทางนอกพี่น้องกูปักใหญ่เนี่ย พอแกงพี่น้องได้อยู่ลันเด้ง
นี่เอาไม่ดอกนี้
เอาละ
เก็บเถอะนะ อย่าอยู่ว่างๆมือนะเก็บใส่กันนะพี่น้องเนาะมือที่สามสิมา
มันสิมาย้อนโทรศัพท์นี่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง
เด้งเข้าเด้งออกอยู่
ปวดหัวนะโทรศัพท์จังน้อยก็ ตีเขาไหม้นะพี่น้องนะโทรศัพท์นี่เขาบ่มีถ่ายคลิปเลยพี่น้อง แล้วใจบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย การจะซื้อใหม่แล้วมันเป็น ปีที่แล้วก็เป็นเริ่มเป็นนะ ยังเต็มบ่ เอาบ่จักคือกันความเจ็บความจำเต็มบ่จังเด้งไปเด้งมา เอาก็บ่ฮู้พี่น้อง เก็บเห็ดก็โอ้ยแตกซ้ำ
สิฮู้เลยเนาะเนาะ
มันกำลังพ่นเนาะ
กำลังพ่นออก
เห็ดกก
เขาเจ้าได้บ่ได้ใหญ่นั่นนี่
ดอกเหมือดเนาะกกเหมือดเด้อ
มันเขาเจ้าได้หมู่ใหญ่ๆแล้วเขาสิได้หมู่ใหญ่ที่เขาบ่พี่น้อง
ได้คือกัน นี่เอาไม่ดอกนี่นะเห็นเยอะ
เห็นแล้ว
เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งเห็ดตัวนั้นก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องไหม มันโทรศัพท์ก็บ่เป็นหยัง
เขายังบ่มีความหนักพี่น้องความตรงนั้นบ่ไปใจ
เก็บเก็บกันเอาลูกก็จะไปหาจะหน่อยไปเอาทั้งข้างนี้อีกหน่อย โอ้ใหญ่ป๊อดพี่น้อง ของแท้บ้านนี้มุนเลยจ้ะเนย จะพ้าวไหมคุยให้มากกับพ้าวนะพี่น้อง
เนาะยานเลย
เสียงไฟ
เสียงมาตรงนู้น
โอ้ยหนูเข้ามามือที่สามมา
ตกใจเบิดเลยพี่น้อง
เฮ็ดเฮงบ่ได้ลายนี่ น้ำหมูนี่พี่น้อง มัน แต่ว่างามในพี่น้องในกระตานะสิให้เราเดี๋ยวพอน้องโศกสิให้เบิ่งใหม่ ไปช่วยอยู่งัดมาเดียวเลยเฮ้ย จวด อ๋อพี่น้องจวดจวด คิดว่าสิได้ท้องดอกแล้วก็ว่าเนาะ มาแล้วเราเห็นต่อหมู่มันพี่น้องเอ้ย ลาปากเฮาพี่น้อง
เบิดเบิดหาพี่น้อง
นี่พี่น้องว่างามเติบได้พี่น้องเอ้ยยังบ่หมดดอก หาเคลียร์ดีๆอ๋อเพิ่นเห็นอยู่
เฮ็ดอยู่ดีเด้นี่เฮ็ด
ไปแล้วแม่นเห็ดผึ่ง
เขาเคลียร์เบิ่งเฮ็ดเพิ่งบอก
โอ้เห็ดผึ่งมันก็ออกนี่ได้เห็ดนี่ได้ มันได้ออกเครื่องนั้นก็ออกนี่เห็ดนี่
กระตามาแล้วโอ้ยกระตามาแล้ว รถจักรเข้ามาแล้ว
เห็ดบอกให้เด้อจุ่มใหญ่พี่น้องเห็ดนี่ เห็ดผึ่งเขาจะมาเอาบ่เป็น10ดอกพี่น้อง มันพี่น้องเอ้ย สมพอก็จังได้แหล้วเนี่ยเนาะมันลายเลยเนาะ เป็นแผ่นอยู่พี่น้องนะ ใช้ดอกหนึ่งเพิ่นบอกนะ อยู่ในพี่กระดอกหนึ่งดอกน้อยๆดอกน้อยๆมันพี่น้องเอ้ยบ่ถ่ายเบิ่งซะพี่น้อง เว้นดอกพี่น้อง ฝนกระตกพี่น้อง เมื่อไรทางเจ้านะ อ้าวฝนกระตก
จะเอาแล้วดอกเนาะ
โดย มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้เลยพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดผึ้งพี่น้อง หลายเติบอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังจูมพี่น้อง เห็ดปวกอะ เห็ดผึ้งกำลังจูมคือกันพี่น้อง เฮาก็จะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย